สวัสดีครับ วันนี้ BSK Lab ก็มาแล้วฮะ หลังจากหายไปนานวันนี้เราทำโล่ชนิดพิเศษออกมานะครับ เพื่อที่จะรองรับทำดาบมาแล้วนี่ดาบเป็นยางนะครับ แล้วแกนข้างในเป็นไนล่อนกับหวาย เราทำออกมารุ่นแรกแล้วฮะ คราวนี้เราได้ผลิตโล่ออกมาเพื่อที่จะรองรับวัสดุเดียวกันใช้เวลาแข่งหรือเวลาปะทะนะครับอ่านี่ดูนะฮะตัวโล่ตัวนี้ความพิเศษของมันคือทำจากยางทั้งอันนะครับจะเห็นได้ว่านี่เมื่อผมกดลงไปนะ เห็นไหมครับ บุ๋มลงไปอย่างนี้เลยนะฮะนี่คือยางนะแล้วก็คืนตัวกลับมาเหมือนเดิม ทีนี้ลวดลายข้างหน้าเนี่ยอยู่ที่คนชอบเลยเราสามารถทำเกลี้ยงอย่างนี้ได้หรือจะแต่งเป็นลายต่างๆครับจากเมื่อกี้หน้าเรียบนะฮะก็จะเป็นตัวนี้เห็นไหมครับนี่นี่คืองานที่เป็นทำลวดลายขึ้นมารอบโล่วัสดุที่เห็นนี่เราก็หล่อจากยางขึ้นมาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องแตกครับปัญหาเรื่องแตกสามารถรับแรงปะทะได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวด้านหลังก็จะเป็นการสอดมือเป็นโล่สอดมืออย่างนี้นะฮะปรับได้ตามความขนาดมือของผู้ใช้งานนะฮะเพราะนั้นเรื่องการ support ไม่ว่าจะเป็นการปะทะแบบ full contact กับตีเข้ามาเนี่ย ปะทะได้โดยที่ว่าไม่มีการบาดเจ็บนะฮะหรือใช้โล่ชกด้านข้างเงี้ยยังไงมันก็คือยางคือหนังนะครับเพราะนั้นมันก็จะทำให้การแข่งขันหรือว่า sparring ต่างๆเนี่ยสนุกมากขึ้นเพิ่มเติมมากขึ้นสำหรับวันนี้นะฮะเราจะ test นะครับด้วยดาบลักษณะที่หนึ่งที่เราจะ test คือดาบยางแน่นอนละดาบยางที่เป็นแกนหวายแกนไนลอนที่เราทำมาแต่แรกนะครับทำมารองรับอยู่แล้วนะครับแบบที่สองนะครับก็จะเป็น Super Training Sword เป็นตัวไนลอน อ่าเป็นตัวไนลอนแบบที่สามก็คือดาบหวาย นะฮะเรา test กันไปให้เห็นจะๆเลยว่ามันสามารถทนทานได้ในระดับไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับกับการ test แบบสมบุกสมบันด้วยโล่ยางตัวนี้ครับ หลังจากที่ในแบบเราใส่อุปกรณ์ support เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะให้ test ครับอ่านใส่ ไหนครับอุปกรณ์
นี่ครับ นี่ พร้อมป้องกัน
เขาให้ใส่ที่มือเขาให้ใส่ที่มือ
ฮะ โอ้เจ็บเหมือนกันนะ
ใส่ที่มือใส่ที่มือเพื่อ support เดียวก่อนมือซ้ายหรือมือขวา
มือซ้ายกับมือซ้าย
ผมทำให้เป็นแบบอย่างนี้นะฮะผมทำให้เป็นตัวเข็มขัดนี้นะ เวลาใส่มันจะได้ปรับได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่ามือคุณใหญ่ขนาดไหนคุณก็ปรับให้เข้ากับมือแล้วกันนะครับอ่ะ โอเค อ่ะอันนี้เป็นดาบหวายกันนะเราจะเริ่มที่ดาบหวายก่อนนะครับเราจะ test ก่อน อ่ะเอาแบบไม่ใส่ support นะครับดูว่ามือรับ เริ่มจากเบาๆก่อนนะ เป็นไงครับถึงมือไหม เอารู้สึกนิดหน่อยอ่ะคราวนี้ลองค่อยๆเพิ่มความเร็วเพราะเวลาจริงฟันแรงไม่เร็วฟันเร็วไม่แรงนะ
นิดหน่อย อะไรนะ
ฟันแรงไม่เร็วฟันเร็วไม่แรง
ฟันแรงไม่เร็วฟันเร็วไม่แรง
อ่าถ้าฟันแรงๆเนี่ยมันจะไม่เร็ว
อ๋อ
มันจะหวด
แล้วนี่จะเริ่มจากอะไร
เริ่มจากทั้งแรงทั้งเร็ว support ก่อน อ่าโอเคอันนี้มาดูก่อนว่าดาบหวายที่ตีลงไป ทำไมเล่า
นิดหน่อยฮะนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยอ่ะ อ่ะทางที่ดีควรจะ support ดีกว่านะอย่างผมอ่ะทีนี้มาดูก่อนมาดูก่อน
ใช่ครับ
เห็นไหมครับว่าหวายเมื่อตีลงไปมันไม่ได้เกิดริ้วรอยเลยนะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะ
ครับโล่ไม่มีริ้วรอยอะไรเลย
ปกติเลยโล่ไม่มีแต่มือข้างในบวมแล้ว
เห็นไหม ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีลายแดงๆจ้ำๆแต่ช่วยได้เยอะนะถ้าถ้าใส่
นี่
support อย่างเงี้ยนะ
อืม
โอเค อ้าวสามสองหนึ่งเพิ่มน้ำหนักเข้าไป เป็นไงครับตอนนี้
โอ้ย โอ้
ไม่รู้สึกนะ
ไม่รู้สึกเลยครับ
ไม่รู้สึกนะเพราะว่ามันชาครับ
ครับ นะฮะ
ข้างในหักนะฮะ อ่ะนี่คือผลจากหวายนะผมหวดนะ อ่าคราวนี้มาดูดาบ ไนล่อนทนกว่าหวาย นะครับทนกว่าหวาย แข็งกว่าแล้วมีน้ำหนักมากกว่านะครับดูว่าจะทำอะไรโล่ตัวนี้ได้บ้างเหมือนเดิมผมไล่ให้เหมือนเดิม เอ้ยครับและคราวนี้พระเอกของเราครับดาบยางแกนหวายกับไนล่อนนะครับอ้าว ตู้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  เอาละครับคราวนี้มาลองดูการใช้งานจริงนะครับว่าหลังจากที่เราทดสอบมาแล้วใช้งานจริงเป็นไง
อันนี้แบบโชว์นะ
อ่าโชว์นะมีคิวมีคิวตามคิว
อ่า ครับ
อ่าพร้อมครับเออโอ้ยไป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  ไปหมุนตัวไปไป ไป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  ไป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  ไปห้าสามมา
ไปจับ
ไป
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 เฮ้ย
ไป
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 เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไป ไป
เฮ้ย
ไป ไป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 
เฮ้ย เร็วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อ้าวมันมา
เอาฟันก่อนเอาเอาไปสามสองไป
อ้าว อ้าว ไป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 
ไป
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 ไปไป
ไป
ไป ไปไปไป
เอ้ย
ไป ไป ไปไปไป ไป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 
เอ้ยก็จะมี
ไป เป็นไรฮะ
นิดหน่อยนี่ฮะ
ไม่เป็นไรเป็นไร
เหนื่อย เหนื่อยนี่มาดูจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้เกิดริ้วรอยหรืออะไรเลยทั้งสองใบนะครับคะแนนเต็มร้อยให้เท่าไหร่
ผมให้ประมาณแปดสิบ
แปดสิบ
ใช่
ผมให้ร้อยห้าผมให้เก้าสิบอ่ะผมให้เก้าสิบนะผมให้เก้าสิบเพราะว่าหนึ่งด้วย feeling
อืม
การปะทะอย่างที่เห็นเมื่อกี้กระโดดใส่กันตูมตามเลย
ไม่เราให้เยอะไปเดี๋ยวเขาหาว่าอวยของตัวเองไง
สิบพอ
เออ
ผมให้สิบผมให้สิบ
ใช่ เออแค่นั้นพอ
อืม
พอแล้ว
นะเดี๋ยวหาว่าอวยอีก
เออเดี๋ยวแบบเฮ้ยอะไรของอะไร
เออขายเองอวยเอง
มันเป็นอย่างนี้ไง
เออนะไม่เป็นไรช่างมันให้ลูกค้าไปรีวิวดีกว่า
อืม <laughs>
อันนี้ก็ pre-order นะครับเพราะว่าตอนนี้ส่งไปอังกฤษแล้ว
กี่วันครับ
โอ้ใช้เวลาทำแล้วแต่ช่าง
อ๋ออินดี้
ช่างช่างติดเราส่งไปอังกฤษแล้วตอนนี้เราส่งออกอังกฤษอเมริกาแล้วนะเพราะฉะนั้นคนไทยท่านใดสนใจนะครับพี่น้องคนไทยนักดาบไทยสนใจ
ครับ ให้ไปสั่งจากอังกฤษที่เราส่งไป
ใช่ก็จะได้ราคาแพงกว่า
ครับ <laughs> ครับ
pre-order เท่านั้นนะครับเราจะไม่ทำเอาไว้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลาแล้วก็ลงทุนนะราคาแพงไหมแพง
อืม
คุณซื้อโล่เหล็กราคา สองพันห้าร้อย
อ่า
อันนี้ก็อยู่ราคาใกล้เคียงกันแต่มันถามว่าใช้ในการ support ได้เยอะโล่เหล็กปะทะไม่ได้มันจะเฉือนมันจะคมแต่เนี้ยคุณตีหัว
อ่า
ยังเฉย
ไม่เจ็บ
เจ็บไหมไม่เจ็บตีหัวปัง
ไม่เจ็บ ไม่ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บตีหลังไม่เจ็บนะฮะเพราะเราเป็นตลกนะครับโอเคสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ
ไม่เจ็บ ครับ ไม่บอกราคาด้วย
บอกไปแล้วไงก็ประมาณสองพันห้าร้อย
อ่ะ ไม่บอกเราไม่บอกไงเราแล้วแต่คนเลย
อ๋อเออใช่กวนตีนมาก็แพง
เออ เออ
เออฮะ
<laughs> อ่า
หากวนตีนมาก็แพงถ้าเกิดว่าพอใจให้ฟรี
เออ ให้ฟรีเลย
อ่าทำดีให้สองอันเลย
ครับ
นะฮะก็สอบถามกันมา
เอากำไรที่ไหนครับ
ไม่เอา
อ๋อ
มีตังแล้ว
อ๋อครับ
มีตังแล้วไม่เอากำไรนะครับอยากให้ทุกคนได้ใช้มากกว่านะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวว่าไงเจอกับ
อ่า
BSK Lab อีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ